ชาก้ารอแล้วให้เฮซุสครับเล็งอยู่แล้วล็อกซ้ายดึงแล้วโยกอีกทีฮือล้มลงไปแล้วเสียงนกหวีดดังแล้วครับโอ้โห ผ่านคิดเส้นมาได้แล้วเป็นเอลิงครับที่ไปตัดฟาวพลาดในกรอบเกิดน่าจะหายเจ็บ 100% แล้วครับกลับมาก็แผงเลยครับ gabrieljesus ก็อาสาเป็นเพชรฆาตรับหน้าที่เองเลยครับ gabrieljesus แล้วตรงนี้ซอยสับเข้ามาขยับหลอกทีหนึ่งแล้วใส่กลางโอ้โหเรียบร้อยครับ arsenal เมซิเยอร์ไม่หลงครับแต่ว่าพุ่งไปผิดทางก็เป็นเฮซุสนะครับที่ จิตนิ่งกว่าครับซัดเข้าไปได้บอลจากหลังครับ ถึงเฮซุสแล้วแทงกลางไปที่ทอสซาครับจับแล้วแหวกมุดเข้าไปแต่เต็มไปหมดตบมาถึงกดขวาของเฮซุสครับโอ้โห สองคนครับสองคนพอเลยครับจังหวะนี้ของ arsenal จ่าฝูงครับโอ้โห ให้เข้ากลางของเฮซุสแล้วก็หยับทำทางหาช่องตามสไตล์บราซิเลียนครับแล้วดูทอสซาครับนี่ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักมั่นใจเต็มร้อยแหวกออกไปเหมือนจะไม่มีมุมแต่ตวัดเข้ามาได้ครับถึงเฮซุส